กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนที่ติดตามรับชมช่องชะนีป่าพี่น้อง ชะนีป่าครับโหลดพี่น้องเฮาเลยเป็นตากล้องให้ตอนนี้เนาะ ชะนีป่าสิไปไสนี่นะ
เอาสิค่ะเมื่อบ้านนาโมง
เฮาสิเข้ามาบ้านนามุงพี่น้องเมื่อบ้านนามุงหรือว่าบ้านนามุงใหญ่บ้านเจ๊ไสแดกอะไรพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่เฮาสิไปไสยังบ่ฮู้พี่น้องเฮายังบ่ฮู้นำสนีนะเฮามานํซื่อๆพี่น้องเอ้ย
สนี่สนี่บอบอกพี่น้องสนี่อาร์ตโคดมาทีเดียว
เออ นั่นแหละเฮาบ่ฮู้ว่าสนีสิไปไสเฮาก็มาน้ำเพิ่นเนาะ
แม่ มาธุระพี่น้องมาธุระน้อยนึง
มาธุระหน่อยหนึงว่าซั่น
เพราะว่า เขาได้มาเลือกตั้งเราก็เลยมาแวะมาธุระ
แม
เลยเข้ามาเลยนะเพราะว่าน้ำมันรถออกกับสิเบิร์ดแล้วแหละพี่น้องไอ้สักสิฮอดหรือบอกบ้านนาโมง
่น สิเบิดแล้วพี่น้อง
น้องนาดขี่บเตอร์พี่น้องเอ้ย เห็นได้ไรแหละ
ขี่บ่เติมพี่น้อง
น้องนาดแล้วก็เป็นจากบ้านแหละเอ้า โคตรโพ
โพดพ่อว่าขี้ดินง่ายกกุ้ม
จะแบบเขาเจ้าว่าแล่นแห้ง <coughs> ทีนี้เดี๋ยวจะแหบวัดพ่อ
แม่นางกิ๊กบ่ได้มาบ่นี่
บอถ้าพ่อมาหยอดให้แทนก็ได้เออแล้วแล้ว
มาแล้วแหละ โอ้
บริญญา อัน
เอามาใส่ลุง
มาแต่ใจลูก
มาแต่ใส่ดอกตอนนี้เฮาหากะฮอดวัดนามุงพี่น้องเอ้ย
เออ
นี่ก็สิเป็นเฮือนเบาไก่เนาะ
แม่ แม่ไก่
ไก่ต้มไปทางไหนวะ
ไก่ต้มอยู่ใน ไก่ต้มอยู่ใน
มาฮอดเฮือนปาว่าแล้วพี่น้องเฮือนปาว่าแล้วก็เฮือนสาวแพง ไปใส่เบิดดอก
ยักษ์หนึ่งจะหมอยสิลีอะ
เอาอีตาพามตาพามบัดมาแต่ใส่บัดนี่
อยู่เพื่อนบ่นี่
เฮือนไปเด้อยู่หน้าวัด แม่รถไปใส่
นอน
เฮ้ยนอนอยู่ในพ่อลูกมันนอนกับหมาบัดนี้ ขากลาย
เย็นไลน์คิดถึงฉันเหรอ ใช่แล้ว สบายดีพี่น้อง
บ่เห็นเจลายมือเลย อืม
บ่ได้ไปเลือกตั้งบ่จ๊ะ ไปจนมา บ่
คือไปมาไวแท้
มึงดูผู้ลูกคอยนี่
สามสี่
แล้วกัน ของเห็ดเห็ดกันสบายสบายเนาะสบายดีป้าลุง
เรียกมัน
ฮักกันสบายดีเนาะ
อัน
อืม
เดี๋ยวเนี่ยเป็นกล้องห้องสนี่เอง
ไปสาย
ไม่ใช่สินนะ
เอาเบิ่งสิวะ
เออ
มันสิแก่ได้จะไปห้อมห้อมนะ
ไม่ใช่เอามาเบิ่งดู
สายไปเลือกตั้งมาเช้า ก็แมวอย่างเงี้ย
<laughs>
มันขับพี่น้องเอ้ย
มึงดูนะ
โอ้ยมัดสิบ่อันนั้นบ่มีมัดอยู่
มัดสิบ่เข้าหัวบ่
ไม่มัดสิเข้าห้วยลอยนะฮะ ลูกเขาบ่ได้ปากจุกับหมาเลย ได้ได้
<laughs>
จะ
นางทิน สาวน้อย
เอาอีซี
มาพี่มา
มึงกะแก้ออกเลยกูบ่จื้อเลย สาวสีพี่น้องเอ้ย ยันบ่จื้อพี่โล
กูสวัสดีพี่น้อง
โพ
ปวดโพมาชื่อมันนั่นบ่
อืม มากับไผ
เอ อ งามปานนั้นแหละมากับสไตล์
เออ
ไผใส่อยู่ทางหลัง
มากับไปยัง
เอามาไปเล่นน้ำสุเจ้า
สิไปเล่นน้ำ
อืม
เออไปเล่นน้ำ
เออดีเรามาเอาสินจังหน่อยกันออกไปพร้อมกัน
จังหน่อยจังออกไปพร้อมกันนี่
เออ
อืม
มาเอาสิ
นางสีสิไปลิ้นน้ำเฮาพี่น้อง
เพิ่นสิไปหา
เพิ่นสิไปกับหมู่เพิ่น
เนาะ
ดีนะมาแหว่เฮ็ดจ้าเพิ่นก็มาแหว่แต่ก็สิบ่พ้อกัน นางสีเออ
อืม
อันสักกับบ่พ้อกันเนาะ
เจคือเขาไปเฮิงแท้เนาะเจ
เอาไปคนสินพี่น้อง
<laughs>
เห็นได้ปะเนาะคนสินเพิ่นสิเอาไปแบบว่าเพิ่นอ้วนขึ้นนะพี่น้องตอนเพิ่นจ่อยเพิ่นก็ใส่ได้ดีอยู่ดอกอันนี้เพราะว่าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นหันใจบ่ออกเพิ่นว่า ไปอันไปเมื่อเช้านี่ก็อ้าปากป่งๆป่ง พี่น้องก็สิแวบลงบัด มันอ้วนเนาะมันขาดหลายกะเอาจังซี่แหละ มาเพิ่นก็นอนลืมๆป้าพี่น้องมามาสมาสิก
เอาตัวเองมีสิทธิ์ไลน์ปะนี่วะ
ป้า พี่น้องค้นออกมาบาด
ออกกันลูก มีแต่ไม้นะพี่น้อง
มี มีลายปะนี่ติสินะ
ก็ว่าอยู่ตัวเองมันมีสิทธิ์ไลน์ปะนี่วะ มันใส่บ่ได้ทุกผืนเลยนะ
มีแต่ไม้งามๆ
ไม่ใช่มันเป็นแบบไหน
มาสิใส่ให้ดู ถอดเสื้อกัน ไปพับพับพับเมียนได้
ลายอีหลี
มีแต่พับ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 เมียน
อืม
อันขั้นอันนั้นก็ เก็บไว้ให้ลูกสาวขั้นแบบว่าตัวใดเธอเธอยากอันนี้ล้อหนะ
เออ
นี่เห็นบอกเธอมาดูสิ
เออ
ต้องขมแมว
เขาก็ย้ายมาก็บ่ได้ ย้ายมาใหม่มันจะห้อมเนาะ
คุณนะเธอเบิ่งเตะผู
เออต้องใส่สัก
เฮ้ยเบิ่งความอ้วนเองเฮ้ย
อืม ป้าเถอะพี่น้อง
ฮัลโหล
ไปเป็นเกือบเป็นคืบ
บ่บ่เขาต้องแทกเอาเอวก่อน
เออเออ
เนาะ
เกือบเป็นคืบ
เออเอาใส่แบบผ้ามือเนาะสาวแต่ละพื้นเนาะ
แม่
เจ้ายิบจากเคิน
ต้องมัดใส่แบบผ้ามือ
มั่งใส่เธอกะให้มันตรงแล้วว่ะ
ไปสิทธิ์นะยิบ ยิบจากปีเลยนะสิทธิ์นี่ ฮะ
หลายปีอยู่
หลายปีสงสัย
เออ
มันตรงกับเกตมันอะไร
อืม
จะไปใส่สี
เนาะแตกแอว
ฮะ
เลน
น้องซีนะพี่น้องคุณมือเนี่ยมันธรรมดาเด้อน้องซีนะพี่น้องจะมีกิ๊กมีกัก สิไปเล่นทางไหน
เพิ่นมีกิ๊กเลย
อีกอีกจ้ะ
ฮะ
แค่นี้แหละ
สาวสามสี่เนาะ
มิกกี้มิก้าอีกแหละ
ตะกี้ในแอลน่ะสาม สามเอส สามสองมันขึ้นก็ยังว่ามันอ้วน
อืม
ขึ้นเอาสามสี่เนาะสามสี่มาหักกันบ่ถ้าสามหากันเลยไป
อืมอืม สามสี่อะไร
เอาสามสี่
ถ่ายได้บัดนี้
หายคนแพ้เอาตรงเก็ตอยู่เลย เอาแต่เอว
อืม
นะลูกสาวก็ได้
ลูกสาวก็นุ่งพอลูกสาวอะ
บ่สิสิไปเล่นสาย
อืมเลย
ฮะ
เอาไว้จากนั้นตั้งตัว
แต่ละพวง
มึงน่ะขี่ผู้เดียว
สอง
แต่ละพื้น
มันมันขับมาซั่นซะ
อืม
เอาเข่าบ่ได้เลยแหละ คุณเฮ้ย
เออ
อืม
ถ้าต้องหิ้งเขานะก็ได้อีหลีแต่ว่า
มันหัดเกินง่ายมาก็ก็ได้เลยเจ๊
<laughs>
เธอไปใหญ่เองเด้อ
เออมาไปกินใหญ่ให้โต
อืม
ไปกินใหญ่มาก็ให้ ถ้าตัวนั้นมันอะไรรีแต่แต่ศีรษะข้างหน้ามันน่ะ
งามเจ้พื้นนี่
ใหญ่มาก็อืม
พื้นในงามบ่
งาม
งามแล้วไม่ได้สีพื้นงามๆกับบ่ใส่
มีแต่พื้นงามๆ
จะใส่พื้นแดงๆไอ้ตั้งยี่แต่งตลอดนะจะใส่ไปเต้นลำวงนะ
บ่ก็มานี่นะ
มันหัก
ข้านลือออกมา
เออ
เออมันอยู่ในตู้แบบคันได้ใส่ตัวนั้นแล้วก็ใส่ไปน่ะบ่ได้สนใจกับความงามว่าซั่นซะ เออ เออบ่ได้สนใจปานใดกับความงามน่ะ
น่ะสาว
อืม นี่ก็งาม
พื้นนี่น่ะแต่เป็นสาว ตั้งแต่ข้าวอีแม่
งามงาม
ตัวนี้เห็นเต็กเธอ
อืม
อืม ง่ายบักกอ
นี่ก็งาม
เจ๊ง่ายบักกอเอาก็โอเคแล้ว
มันหอมได้เธอเธอเบิ่งเนี่ยนะ
เออ
นั่นแค่นี้เหลือแค่นี้คืบ
ต้องต้องต่ออีกเนาะ
อืมอืมอืมเอาต่อ
ปลายพุ่นน่ะ ต่อแล้วเธอเธอบ่แทกเธอบ่แทกอันนี้นะบ่แทกแต่แอลบ่
อืม
อันนี้บ่แทกบ่
โทรศัพท์เออเดี๋ยว สภาพ
ไม่งั้นอีก
บ่ล้มโอ้ย
ไปค่ะค่ะ
เรา
มันหูดบ่ลงยังสิมาหูดอีก
แต่เอาเอาสี่สิบเอ็ดเนาะเพิ่นว่าสี่สิบสอง
เอาสี่สิบสองก็ได้
สิบสองมันรวมโทษ
เรียกคง เออเอามาดู
อืม ไอ้แซมมิกสอนนะมา
แล้วละเอาไปเอาปุ่มมาดู
มาให้อันเอื้อยเขียนแน่
ลูกสาวก็ว่าลูกสาว
เอาไว้
ตัวไหนดึงแล้วนะบ่กูเอามาปนกันอยู่โอ้ย
<laughs> สิมีแต่พื้นงามๆ
พื้นงามๆพี่น้อง
ยังอยู่สี่หาพื้นได้ทำบนคนออกมา
เดี๋ยวเอาตัวนี้มาไปสอบก่อน
<laughs>
พี่ปุ่มอยู่พี่
เอาแต่มิกนะมาให้เอื้อยนั่น
ตาเขียว
ตะเกียบคือตาติ่งใช่ตะเกียบ
เออ
เอามาลูกละ สี่สิบเอ็ดครึ่ง
คือกันพื้นอีกได้ ดูเถอะ
อืม
อืม
งามอยู่เบยพื้นนี่กะ
งามงามมีแต่พื้นงามงาม
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด บ่ไปใกล้ละสาวนะ ตัวนี้น่าสิยังใส่ได้มั้ง
เอล เอลสามสิบ
อันนี้ก็งาม
ไปให้ลูก ว่า
ได้ พออะไรยัง
ไปไหน ไปไปรถสู้
เขาจะไปใส่บัตร
จักไม่เห็นเขา
ก็กันรู้
<laughs>
ร้อยร้อยไปหาทุ่งยางใหญ่มาหาสาวไว้ สื่อผูกับสื่ออาชีชมพูเป็นสุดนะเด้อเฮ้ย
เออ
อืม
น้อง
พื้นเนี่ย ตัดตอนน้ำหนักหกสิบสี่ หลายปีแหละ
อันนี้เอ้ยเมา
ตอนนี้ดิ
ตอนมันอ้วนตอนนี้ฮะ
อันนี้เอ้ยเมาเย็บหายแน่ๆแม่นบอก
นี่ก็อุ้มเลยก็คือกัน ตอนนี้ห่วยหกสิบสี่หกสิบห้าก็ว่าได้น้ำหนัก
อืม
ขึ้นแห้ง นี่คือกันเถอะเอ้ย
อืม อืมอืม
เอ้าลูกสาวก็ได้
<laughs>
หับบ่เลย
อู้ยมีแต่พื้นงามๆเจ้พื้นนี่ก็งาม
เออพื้นนี่งา
อืม
โอ้
งามอะลี
มันจะคู่กันกับพื้นดำมันว่าจะคือเข้ากัน
ดูสิ ถ้าถ้าเธอว่าง่ายมาก็แล้วก็พอง่ายมาก็ง่ายถ้าว่าว่ามันหอมแห้งเธอก็ต่อออกเด้อ
เออเออเออ
โอเค สิลองสั่งใหม่ดู
<laughs> ลองใส่ซะนี่เบิ่งดูสร้างนี่
ลองใส่สนี่พี่น้องเลย
ตัวนี้เป็นสินราคาถือตัวนี้นะ เป็นมันสี
สนี่กับสิจัดการเพิ่น
พี่น้องสิ้นพื้นที่ว่าซื้อมาใหม่น่ะบ่ได้หยิบนำซะนี่พี่น้องอะหาเอาแต่พื้นน้อยๆไปแปลงพี่น้องเอ้ย
บ่มีอยู่เดี๋ยวจะให้ไปหยิบเลย
<laughs>
เฮ้ยยังเฮ้ย
ผู้ใดก่อนเนี่ยเฮาคือคุ้นๆ
ของแตะเฮ้ย ตัวนี้แห่งเต้เฮ้ยทั้งห้อมทั้งอันนั้นเฮ้ยน้ำมันน้ำมัน
นิน
อืม
เออทั้งหอมทั้งหมดถึงเนาะ
อืมทั้งห้อมทั้งหมดเถอะ
อันนี้ก็งามเจ้มีแต่พื้นงามๆ
งามทุกผืนนั่นแหละสิ้นฉันน่ะ
<laughs>
ใช่
ตัวนี้เป็นสินนั่นหมี่ได้นี่หมี่ของ ไม้แท้หมี่ไทยหมี่เด้เฮ้ยสิน
อืม
อันนี้จะถือยางสักแล้วบ่ออก
ยังคือ น่ะนาจะถึงลิ้นถึงยัง
อืม สินเอามาจากศรีสะเกษ เป็นไม้เอิ้นหยังไม้แท้บ่หยังเอ้ย
อืม
ว่าบ่เป็นซะนะ
เขาบอกให้มันทอด
ได้อยู่ตัวนี้นะแต่ว่าก็ขับคือว่านะครับ
ง่ายก็เอา
ไหนก็เอา
อ่า
บ่เฮ้ยมันเก่ากะยามันบ่เอาไปดอก
เออ ง่ายมาก็ออก
หากสินพื้นนี่นะหมักใส่แล้วมันใส่สบาย
เออ
บ่บ่มันดำนะปะ
มันเป็นมันเป็นแพอ่อนเนาะนุ่งม่วน
ปะซะบ่เอาไปนะกะยา
เวิร์บอไปใหญ่มาก็บ่
มันเสิร์ฟตู้เส
มาก็น่ะ
ง่ายมันตัวนี้นะ
โอ้ยก็ไว้ใส่แถวเฮือน นี่พี่น้อง
พี่น้องป้าพื้นนี่แหงงามพี่น้องเอ้ย
คน
เหลื่อม
เป็นไหม
โก้งาม
หยับหยับ ปานทองคำเลย <laughs>
อันนี้มันเป็นไม้พี่น้องเลย
เออนี่ก็งามเป็นใหม่
เรื่องเอิงเติงนะเฮ้ยเนาะ
เราคนขาวเราใส่คืออยู่เนาะ
แมน
คนขาว
ฉีกมันว่าว่าตัวเองกับไหม บอเอาพายอะไรพี่น้องว่าตรงไปหน่อย อ่ะผับเองเฮ้ย
<laughs>
เอาถุงมาใส่ดูติเลย
อันนี้สิแทกอีกจะบ่ในนึกแทกแล้ว เอ้ยย่างแล้วเนาะความเขินมันโอ้ย
แค่ความยาวเด้ ความยาวมาหาเด้
เอาเอา
ยาวสั่นหลายละสาวอันพื้นซุ่มที่เจ้าแทกแล้วนี่สั่นมีแต่ที่ละสั่น
เออสั่นคือว่าบริษัทนะแบบแล้วผัดสั่น
เออ
ข้าวทำไร
แม่น
สามเอสก่อน
สำนั่นแหละ
สามเอสเนาะ
ผู้ที่งาม
สามสี่
ไปแล้วแหละ
อืมแล้วเราได้
เนี่ยป้าพี่น้องสินเจ
อ้าวถอยมาเจ้เอ้ย
โอ้ย
หนังหัวพอ
สินเจพี่น้อง <laughs>
หนังหัวพอ
มาอยู่ทางหลังเนาะนี่กันเนาะ
พอน้องแท้กับโอ้ยพี่เอ้ย
พอดวงแทนอยู่ทางหลังเฮาพี่น้องเอ้ยเฮาบ่เห็นเฮาเกือบตำเพิ่นเมื่อกี้เกือบนั่งหัวเพิ่น <laughs>
มันเห็นกูเป็นตอหรือไงวะบอ
แห้งกับข้าวอยู่
เฮ้ยงามจะบ่เฮ้ยงามน้ำยุ
งามงาม
งาม
งามอืม
บ่อยากได้บ่สนใจแต่สินมี ในคลิปเองเห็นอยู่
อ๋อ เอ็น
เห็นบ่ซะ เหงามึง
เอลเอลกับสามสี่ เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องสบายดี
มามา